กับการบวก นะครับสำหรับสมบัติแรกเนาะก็คือสมบัติการเปลี่ยนหมู่สลับการคูณนะครับก็คือถ้ามันอยู่ในรูปของการคูณทั้งหมดถูกไหมมันก็สามารถเปลี่ยนหมู่ได้อย่างเช่นในวงเล็บสองคูณสามแล้วก็คูณด้วยสี่นะครับแล้วก็เปลี่ยนสามารถเปลี่ยนได้ก็คือสองคูณในวงเล็บสามคูณสี่นะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าการคูณและการบวกมันสามารถเปลี่ยนหมู่ได้อ่ะอีกสมบัติหนึ่งนะครับก็คือสมบัติการแจกแจงซึ่งสมบัติการแจกแจงเนี่ยมันเกี่ยวข้องระหว่างการบวกและการคูณก็คือเมื่อ A B และ C เนี่ย เป็นจำนวนเต็มใดๆดังนั้นเนี่ยถ้า A คูณในวงเล็บ B บวก C ก็จะมีค่าเท่ากับ A วงเล็บแรกนะครับ A คูณ B บวกด้วยวงเล็บหลังก็คือ A คูณ C ดังนั้นสมบัตินี้เรียกว่าสมบัติการแจกแจงนะครับตัวอย่างเช่นอ่ะสิบเอ็ดคูณในวงเล็บห้าบวกสองนะครับเท่ากับเจ็ดสิบเอ็ด เออเจ็ดสิบเจ็ดดังนั้นมันก็สามารถแจกแจงได้เป็นสิบเอ็ดคูณห้าบวกด้วยสิบเอ็ดคูณสองก็คือห้าสิบห้าบวกยี่สิบสองก็มีค่าเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ดนั่นเองนะครับอ่ะดังนั้นสมบัติต่อมาก็คือสมบัติของหนึ่งและศูนย์ สำหรับ
เริ่มสอบแล้วครับ
ก็มันใช่ปกตินะ ดังนั้นเนี่ยสมบัติก็มันคล้ายๆกับสมบัติของการบวกนะครับก็ทั้งเป็นหมู่และแจกแจงเนาะสำหรับคนที่มาใหม่นะครับเปิดหน้าสามสิบสามนะครับ อ่ะสมบัติต่อมาก็คือสมบัติของหนึ่งและศูนย์ถูกไหมครับดังนั้นสมบัติของหนึ่งเนี่ยไม่ว่าอ่าก็คือการคูณจำนวนใดๆด้วยหนึ่งหรือคูณหนึ่งด้วยจำนวนใดๆดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนนั้นตัวอย่างเช่นหนึ่งคูณ a ก็จะมีค่าเท่ากับ a คูณหนึ่งหรือมีค่าเท่ากับ a นะครับดังนั้นเนี่ยสมบัตินี้ว่าหนึ่งเป็นเอกลักษณ์การคูณของจำนวนใดๆและการหานะครับก็คือ จำนวนใดๆด้วยหาด้วยหนึ่งถูกไหมครับจะได้ผลลัพธ์เท่ากับจำนวนนั้นดังนั้นเราก็จะเห็นว่ามันมีค่าเท่ากันเลยดังนั้นตัวอย่างเช่นถ้า a หารด้วยหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ a นะครับ ดังนั้นตัวอย่างเช่นนะครับห้าสิบห้าคูณหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับห้าสิบห้าและหนึ่งคูณห้าสิบห้าเท่ากับห้าสิบห้าเห็นไหมก็จะเป็นสมบัติของหนึ่งนั่นเองอ่ะต่อมาสมบัติ ของศูนย์นะครับก็คือการบวกจำนวนเต็มใดๆด้วยศูนย์หรือบวกด้วยศูนย์ด้วยจำนวนใดๆเนี่ยจะได้ผลบวกเท่ากับจำนวนนั้นเรียกว่าศูนย์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์การบวกของจำนวนนั้นดังนั้นการคูณจำนวนใดๆด้วยศูนย์หรือการคูณศูนย์ด้วยจำนวนใดๆผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเท่ากับศูนย์ตัวอย่างเช่น a คูณกับศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์คูณกับ a หรือมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองอ่ะ ดังนั้นถ้าหารศูนย์ด้วยจำนวนใดๆที่ไม่ใช่ศูนย์ผลลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองแต่แต่เราต้องเน้นย้ำนะครับในข้อสามข้อสี่ก็คือ ถ้า a แทนจำนวนใดๆแล้ว a หารด้วยศูนย์เนี่ยจะไม่มีความหมายนะครับก็คือจำให้ได้ว่าอ่ะศูนย์หารด้วยจำนวนใดๆมีค่าเท่ากับศูนย์ดังนั้นแต่ถ้าจำนวนใดๆหารด้วยศูนย์เนี่ยจะไม่มีความหมายนะครับซึ่งในหลักทางคณิตศาสตร์เนี่ยไม่ใช้ศูนย์เป็นตัวหารเพราะถ้าศูนย์เป็นตัวหารจะได้คำตอบเป็นสองกรณีก็คือเป็นจำนวนใดๆก็ได้หรือไม่มีคำตอบนะครับอ่ะและข้อสุดท้ายก็คือถ้าผลคูณของสองจำนวนใดเท่ากับศูนย์จะได้ว่าจำนวนใดจำนวนหนึ่งมีค่าเนี่ยต้องเป็นเท่ากับศูนย์นั่นเองตัวอย่างเช่นเมื่อ a b เนี่ยแทนจำนวนเต็มใดๆถ้า a คูณ b เท่ากับศูนย์แล้วดังนั้นเนี่ย a ก็สามารถเป็นศูนย์ได้หรือจะเป็น b เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับดังนั้นดูตัวอย่างเนาะของสมบัติของศูนย์นะครับก็คือยี่สิบเอ็ดคูณศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองหรือศูนย์หารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ อ่ะดังนั้นเรามาดูนะครับในฝึกหัดข้อที่หนึ่ง บอกว่า m เนี่ยเป็นจำนวนเต็มใดๆก็ต่อเมื่อศูนย์หารด้วย m เท่ากับศูนย์แสดงว่าข้อหนึ่งเป็นจริงไหมในหน้าที่สามสิบห้าครับ เป็นไหม นี่ว่าเป็นไหม เมื่อ m เนี่ยเป็นจำนวนเต็มใดๆ เมื่อศูนย์หารด้วย m จะมีค่าเท่ากับศูนย์คิดว่าจริงไหมครับ ถูกหรือผิดครับข้อนี้ ผิดนะครับเพราะว่าจำนวนเต็มเนี่ยมันประกอบไปด้วยจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบและจำนวนเต็มศูนย์ถูกไหมครับถ้าสมมติเราแทน m เป็นจำนวนเต็มศูนย์ถูกไหมดังนั้นมันมีค่าเท่ากับศูนย์ไหม ศูนย์หารศูนย์มีความหมายไหมครับไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ยตัวหารห้ามเป็นศูนย์ดังนั้นข้อหนึ่งไม่ถูกต้องนะครับอ่ะแล้วต่อมานะครับเขาบอกว่า m และ n เนี่ยเป็นจำนวนตรงข้ามกันดังนั้นเนี่ยเมื่อ m ลบ n เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์อ่ะ แสดงว่าอันนี้มันเป็นจริงไหม จำได้ไหมจำนวนตรงข้ามคืออะไรตัวอย่างเช่น m เท่ากับสองแสดงว่าจำนวนตรงข้ามของ m คืออะไรครับ จำนวนตรงข้ามคืออะไร จากบวกก็ต้องกลายเป็นอะไรครับลบนะครับดังนั้นจำนวนตรงข้ามก็คือ ลบสอง แสดงว่าถ้า m เป็นสองเนาะเราก็สองลบด้วยจำนวนตรงข้าม n ถูกไหมครับก็คือลบด้วยสอง แสดงว่าลบจะลบเป็นอะไร เป็นบวกถูกไหมครับดังนั้นก็จะกลายเป็นสองบวกสองเท่ากับศูนย์จริงไหมเป็นจริงไหม ไม่จริงดังนั้นข้อสองก็ผิดนะครับอ่ะ และข้อสาม ไม่ m ก็ n ตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์ถ้า m บวก n เท่ากับศูนย์แสดงว่าอันนี้เป็นจริงไหม m บวก n เนี่ยเท่ากับศูนย์เขาบอกว่าสมมุติไม่ m ก็ n เนี่ยมีหนึ่งตัวที่เป็นศูนย์แสดงว่าเราก็ลองสมมุติขึ้นมานะครับอย่างเช่น m เท่ากับสอง n เท่ากับศูนย์แสดงว่าสอง บวกศูนย์เนี่ย มีค่าเท่ากับศูนย์จริงไหมไม่จริงนะครับดังนั้นหลักการทำแบบนี้ที่โจทย์เขาถามเราก็พยายามแทนค่าไปนะครับส่วนใหญ่เขาจะกำหนดเป็นจำนวนเต็มเนาะดังนั้นอ่ะดูข้อสี่ไม่ m ก็ n ตัวใดตัวหนึ่งที่เป็นศูนย์ดังนั้น m คูณ n เท่ากับศูนย์แสดงว่าข้อสี่เป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ อ่าดังนั้นเราก็ลองแทนเนาะ m เท่ากับศูนย์และ n เนี่ยเท่ากับอะไรก็ได้ลบหนึ่งก็ได้อ่ะแสดงว่าศูนย์ คูณลบหนึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์จริงไหม จริงไหมข้อนี้ ศูนย์คูณกับอะไรก็ได้เลยครับ ศูนย์อ่าแสดงว่าข้อสี่ก็เป็นจริงนั่นเองนะครับ ดังนั้นต่อมานะครับเขาบอกว่าข้อห้าเมื่อ m หารด้วย a มีค่าเท่ากับศูนย์แสดงว่า m เท่ากับศูนย์แต่ a ไม่เท่ากับศูนย์อันนี้เป็นจริงไหม คิดว่าเป็นจริงไหม อ่าจำได้ไหมสมบัติของศูนย์นะครับก็คือศูนย์หารด้วยจำนวนเต็มใดๆนะครับที่ไม่เท่ากับศูนย์จะมีค่าเท่ากับศูนย์เสมอแสดงว่าข้อห้าเป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ ในเรื่องของสมบัติ เป็นจริงหรือเป็นเท็จ ก็คือเนี่ยอ่ะเราก็เขียนมาเลยตามโจทย์เขาบอก m เป็นศูนย์เนาะแสดงว่า a ไม่เท่ากับศูนย์แสดงว่ามันเป็นได้ทั้ง ลบอ่าลบหนึ่งหรือ ศูนย์ส่วนด้วยหนึ่งนั่นเองแสดงว่าศูนย์หารด้วยลบหนึ่งหรือศูนย์หารด้วยหนึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์เนี่ยเป็นจริงไหม จำได้ไหม ดังนั้นเรา อย่างนี้นี่นะครับนี่เขาบอกว่าในข้อสาม ถ้าหารศูนย์ด้วยจำนวนใดๆที่ไม่ใช่ศูนย์จะได้ผลหารเนี่ยเท่ากับศูนย์แสดงว่าถ้า a เป็นจำนวนเต็มใดๆที่ไม่เท่ากับศูนย์แล้วใช่ไหมครับดังนั้นศูนย์หาร a ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์อ่ะแสดงว่าในข้อห้าเนี่ย มันเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ แสดงว่า m เท่ากับศูนย์ถูกไหมแต่ a เนี่ยเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ศูนย์ถูกไหมก็คือเป็นได้ทั้งจำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบถูกไหมครับดังนั้นคำตอบ นี่ว่าเป็นจริงไหมจริงหรือเท็จข้อห้า ถูกหรือผิดครับ ข้อห้าคิดว่าถูกหรือผิด ไหนลองตอบพี่หน่อย ศูนย์หารด้วยจำนวนใดๆที่ไม่ใช่เท่ากับศูนย์เนี่ยแสดงว่าคำตอบมันเป็นศูนย์จริงไหม จริงนะครับ จริงจริง นี่นี่ในสมบัติเลยก็คือเนี่ยสมบัติเราต้องจำนิดนึงนะครับก็คือสมบัติของศูนย์แค่นั้นแหละก็คือศูนย์คูณกับอะไรก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ศูนย์หารด้วยจำนวนใดๆก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์แต่ถ้าจำนวนใดๆหารด้วยศูนย์แล้วจะไม่มีความหมายเราจำแค่สามข้อแพทเทิร์นนะครับส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งคูณกับจำนวนใดๆก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งถูกไหมครับ อ่าจำนวนใดๆหารด้วยหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนนั้นนะครับนี่ นี่ไงมันมีเอกลักษณ์ไม่กี่ข้อนะครับเนี่ยการหาจำนวนใดๆด้วยหนึ่งเห็นไหมผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนนั้น นะครับหรือในเรื่องเศษส่วนถ้าส่วนมีค่าเท่ากับหนึ่งถูกไหมมันเราไม่จำเป็นต้องเขียนนั่นเองอ่ะต่อมาข้อหกครับเขาบอกว่าถ้า m เท่ากับ n แล้ว m คูณ n จะได้จำนวนเต็มลบแสดงว่าเราก็ลองสมมุติมาสองกรณีก็คือ m เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกและ n เนี่ยเออ m เนี่ยเป็นจำนวนเต็มลบอย่างเช่นอ่ะ สองมีค่าเท่ากับสองแสดงว่าสองคูณสองได้จำนวนเต็มลบอันนี้เป็นจริงไหม ไม่จริงนะครับอ่าเช็คอีกกรณีหนึ่งก็คือ m เท่ากับลบสองและ n ก็จะมีค่าเท่ากันก็คือลบสองถูกไหมครับแสดงว่าลบสองคูณลบสองมีค่าเท่ากับอะไรครับเป็นบวกหรือเป็นลบคำตอบ เป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นบวกนะครับเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันหรือหารกันคำตอบเป็นบวกนะครับแสดงว่าข้อนี้ถูกหรือผิด ผิดนะครับโอเค แล้วต่อมาเนาะเขาบอกว่า a บวก b ในวงเล็บนะครับแล้วคูณด้วยศูนย์จะมีค่าเท่ากับศูนย์ แล้ว a และ b เนี่ยเป็นจำนวนตรงข้ามกัน คิดว่าเป็นถูกหรือผิดครับ ยังไงเนี่ยศูนย์คูณกับอะไรก็มีค่าเท่ากับอะไรเสมอ ศูนย์ถูกไหมครับศูนย์คูณกับจำนวนใดๆคำตอบที่ได้ก็คือเป็นศูนย์เสมอไม่ว่าจะเป็น a และ b เนี่ยเป็นจำนวนตรงข้ามกันดังนั้นเนี่ยมันบวกเท่าไหร่ในวงเล็บก็ช่างมันถูกไหมครับแสดงว่าคูณกับศูนย์ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองแสดงว่าข้อนี้ถูกหรือผิดครับ ถูกนะครับอ่า ต่อมาถ้า m เท่ากับเจ็ดและ n เนี่ยเท่ากับหนึ่งและ m เท่ากับหนึ่ง n เท่ากับเจ็ดเนี่ยดังนั้น m คูณ n มีค่าเท่ากับเจ็ดเสมอแสดงว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จครับข้อนี้ จริงนะครับเขาเรียกว่าเอกลักษณ์อะไรของหนึ่งถูกไหมนะครับ เอกลักษณ์การคูณของหนึ่งนะครับ ดังนั้นข้อเก้าเนาะเขาบอกว่าถ้า a เท่ากับลบสาม b เท่ากับสี่ และ a เท่ากับสี่ b เท่ากับลบสามแสดงว่า a บวก b เท่ากับหนึ่งเสมอ อันนี้จริงไหม จริงไหมคิดว่าจริงไหม มันสมบัติในการสลับที่ถูกไหมดังนั้นเนี่ยไม่ว่าการบวกหรือการคูณมันสามารถสลับที่ได้ถูกไหมเพราะว่าสมบัติการบวกกับการคูณเนี่ยเหมือนกันเลยสลับที่เปลี่ยนหมู่แจกแจงนะครับดังนั้นเนี่ย a เท่ากับสาม b เท่ากับสี่หรือ a เท่ากับสี่ b เท่ากับสามดังนั้น a บวก b มีค่าเท่ากับลบหนึ่งเอ้ยมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอเนี่ยแสดงว่าเป็นจริงไหม จริงนะครับเพราะว่าสี่มีค่ามากกว่าดังนั้นบวกกันเนี่ยลบสามบวกสี่เนาะก็คือมีหนี้สามบาทพ่อให้ตังไปจ่ายหนี้สี่บาทถูกไหมครับแสดงว่าเหลือเงินหนึ่งบาทหนี้ก็หมดนั่นเองอ่าแสดงว่าข้อเก้าก็เป็นจริงนะครับและข้อสุดท้าย m คูณในวงเล็บ n บวก a แสดงว่า m คูณ a ในวงเล็บแรกนะครับบวกด้วยวงเล็บหลังก็คือ m คูณ a แสดงว่ามีค่าเท่ากันจริงไหม จริงไหมจริงนะครับก็คือสมบัติอะไร การอะไร แจกแจงถูกไหมครับก็เหมือนเราแจกตังไปทุกคนต้องได้นั่นเองนะครับนะอันนี้ก็เป็นจริงเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะดังนั้นเรามาหาผลลัพธ์กัน ในข้อแรกศูนย์คูณศูนย์ได้อะไรครับ ศูนย์นะครับข้อสองศูนย์คูณลบ x ได้อะไรครับ ศูนย์คูณลบ x ได้ ศูนย์นะครับศูนย์คูณกับอะไรก็ช่าง มีคำตอบ เป็นศูนย์เสมอนะครับแล้วก็ศูนย์หารด้วยจำนวนอะไรก็ช่างยกเว้นศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์เสมอเราต้องจำนิดนึงนะครับ อ่ะข้อสามศูนย์บวกลบสามร้อยหนึ่งแสดงว่าคำตอบที่ได้คือ ศูนย์มันมีค่าไหม ไม่มีดังนั้นเนี่ยการบวกเราก็ไม่ต้องไปสนใจถูกไหมแสดงว่าเราก็เอาอีกตัวหนึ่งมาเลยก็คือศูนย์บวกกับอะไรก็ได้จำนวนนั้นก็คือลบสามร้อยหนึ่งนั่นเองนะครับข้อสี่หกบวกศูนย์บวกลบสิบสี่อ่ะข้อนี้ได้เท่าไหร่ดี ดังนั้นเนี่ยหกบวกศูนย์ได้เท่าไหร่ครับ ได้หกถูกไหมแสดงว่าหกบวกลบสิบสี่ถูกไหมครับได้คำตอบเท่าไหร่แล้วก็เอามา
แปด
อ่าลบแปดนั่นเอง แล้วต่อมา เราต้องหาในวงเล็บไหมคิดว่า ไม่จำเป็นใช่ไหมครับเพราะว่ามันคูณด้วยอะไร
ศูนย์
ศูนย์เราประหยัดเวลาเลยศูนย์คูณกับอะไรก็ได้
ศูนย์
ศูนย์นะครับนี่ บางทีเราอาจจะ ดูว่าสมการเนี่ยโจทย์มันกำหนดอะไรมาใช่ไหมถ้ามันมีคูณด้วยศูนย์เราก็ตอบศูนย์ไปเลยอ่ะแล้วต่อมาศูนย์ลบศูนย์ ศูนย์นั่นเองนะครับ x คูณหนึ่งได้ อ่าได้ x นะครับก็คือหนึ่งคูณกับจำนวนอะไรก็ได้จำนวนนั้นนั่นเอง ศูนย์หาร ด้วยลบสี่ร้อยแปดสิบ ศูนย์หารด้วยจำนวนใดๆได้อะไร ได้ศูนย์ถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบแต่มีข้อแม้ข้อเดียวคือศูนย์ห้ามหารด้วยศูนย์นั่นเองหรือศูนย์ส่วนศูนย์เนี่ยไม่มีความหมายนะครับนั่นเองประมาณนี้ ดังนั้นอันนี้ได้ ข้อแปดได้อะไรครับ ศูนย์นะครับข้อเก้าเราได้อะไรดี แสดงว่ามันคูณด้วยหนึ่งเราคิดว่าถ้าเราหาในวงเล็บมาแล้วเราต้องคูณหนึ่งไหม คิดว่า ถ้าลดการเสียเวลาก็คือไม่จำเป็นถูกไหมครับเพราะว่าหนึ่งคูณกับอะไรก็ได้คำตอบคืออันนั้นถูกไหมแสดงว่าเราหาแค่ในวงเล็บพอดังนั้นลบยี่สิบสามบวกศูนย์ได้เท่าไหร่ครับ อ่าลบยี่สิบสาม อ่ะแล้วต่อมาข้อสิบนะครับ อ่ะข้อสิบได้เท่าไหร่ เราเจอเลขคูณด้วยอะไร ศูนย์แสดงว่าคำตอบเป็นอะไรเลย
ศูนย์
ศูนย์นั่นเองนะครับโอเค แล้วต่อมาข้อที่สิบเอ็ดนะครับห้าสิบบวกศูนย์ อ่าห้าสิบนะครับอ่าแล้วต่อมาข้อที่สิบสองหนึ่งคูณลบร้อยสี่สิบสี่
ลบร้อยสี่
อ่า ลบร้อยสี่สิบสี่ อ้าวทีนี้ศูนย์ลบด้วยในวงเล็บลบเจ็ดสิบเก้าแสดงว่าคำตอบเป็นบวกเป็นลบก่อน
บวก
บวกอ่าลบเจอลบเป็นบวกนะครับแสดงว่าศูนย์บวกเจ็ดสิบเก้าได้ เจ็ดสิบเก้าโอเคเริ่มคล่องแล้วนะครับแล้วต่อมาข้อที่สิบสี่ในวงเล็บสิบเอ็ดคูณหกแล้วบวกด้วยศูนย์แสดงว่าบวกศูนย์เนี่ยเราต้องไปหาไหมไม่ต้องเราก็ตัดทิ้งเลยแล้วก็ทำแค่ในวงเล็บได้คำตอบคือ
เก้า
หกสิบหกนะครับ อ่ะข้อที่สิบห้าศูนย์หารด้วยในวงเล็บสิบเก้าบวกหก แสดงว่าเราต้องคิดในวงเล็บไหมไม่นะครับดังนั้นข้อนี้คือ ศูนย์นั่นเองนะครับศูนย์หารด้วยจำนวนอะไรก็มีค่าเท่ากับศูนย์ยกเว้นศูนย์หารด้วยศูนย์นั่นเองอ่ะสามสิบอ่ะข้อที่สิบหกนะครับศูนย์ลบสามสิบห้าได้ ได้เลย เอาง่ายๆก็เหมือนปกติทั่วไปใช่ไหมครับ ศูนย์ก็คือไม่มีหนี้ไม่มีอะไรแต่เราไปซื้อขนมสามสิบห้าบาทเราเป็นหนี้ร้านค้ากี่บาท
สาม
อ่าแสดงว่าก็ได้ลบสามสิบห้านะครับ อ่าดังนั้นข้อที่สิบเจ็ดก็เหมือนกัน ลบเจอลบก็กลายเป็น
บวก
บวกนะครับก็คือเป็น ยี่สิบสี่นั่นเองนะครับอ่ะเหลือสามข้อข้อที่สิบแปดศูนย์หารด้วยในวงเล็บหกหารสามแสดงว่าได้คำตอบเท่าไหร่เลย
ศูนย์
ศูนย์โอเคนะครับ ข้อที่สิบเก้าเราต้องคูณด้วยหนึ่งไหมถ้าเราหาในวงเล็บมาแล้วไม่ต้องนะครับลดการเสียเวลาดังนั้นลบสิบห้าหารด้วยลบสามลบหารลบได้อะไรคำตอบ เครื่องหมายเหมือนกันคูณหรือหารคำตอบเป็นอะไร
บวก
บวกแสดงว่าเราก็เอาสิบห้าหารด้วยสามเหลือเท่าไหร่ครับ
ห้า
ห้านั่นเองและสุดท้ายตอบ ลบเท่าไหร่ครับ อ่าลบสี่สิบสามเพราะว่าศูนย์บวกด้วยจำนวนอะไรก็มีค่าเท่ากับจำนวนนั้นนั่นเองอ่า ดังนั้นเดี๋ยวมาลองฝึกดู ดังนั้นแบบฝึกหัดที่สี่นะครับเขาบอกว่าจงหาจำนวน เต็มที่เติมลงในช่องวงกลมแล้วทำให้ประโยคเป็นจริงแสดงว่าในข้อแรกอย่างเช่นลบเจ็ดคูณด้วยในวงเล็บ a บวก b เรามีค่าเท่ากับลบเจ็ดคูณ a บวกในวงเล็บ ลบเจ็ดคูณกับอะไรดี อันนี้ข้อหนึ่งมันเป็นสมบัติอะไรครับ คิดว่าเป็นสมบัติอะไร มัน มีเจ็ดกี่ตัวเนี่ยจากหนึ่งตัวกลายเป็น สองตัวแสดงว่ามันก็เหมือนแจกตังค์ถูกไหมดังนั้นเขาเรียกว่าสมบัติแจกแจงถูกไหมครับแสดงว่าแจกมาแล้วให้ A แสดงว่าเราต้องแจกให้อะไรด้วย B นะครับแสดงว่าวงเล็บแรกเนี่ยในวงกลมแรกก็คือเจ็ดคูณ B นั่นเองอ่ะ แล้วข้อที่สองนะครับมันก็อยู่ในรูปของการแจกแจงเหมือนกันแสดงว่ามันในช่องวงกลมเนี่ยมันแจกไปทั้งลบสองและก็ C ถูกไหมครับแสดงว่า วงเล็บหน้าเนี่ยมันกลายเป็นลบหกถูกไหมบวกด้วยวงเล็บหลังก็คือสามคูณ c แสดงว่าเอาอะไรแจกเข้าไปถึงเป็นสามคูณ c ครับ มันแจกอะไรเข้าไป อ่ะแสดงว่าในวงกลมเราจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คิดว่า คิดว่ามีเท่าไหร่ครับ ก็คือเราต้องดูว่ามันแจกอะไรเข้าไปอย่างอันเนี้ยมันคือสามคูณ c ถูกไหมแสดงว่าในวงเล็บแรกเนี่ยมันมีแค่ c เฉยๆแสดงว่ามันไปรวมกลุ่มกับ c แจกเข้าไปนะแสดงว่าวงเล็บข้างหน้าเนี่ยจะต้องเป็นเลขอะไรครับสามนั่นเองเราก็ลองเช็คดูเนาะวงเล็บแรกก็คือจะเป็นสามคูณลบสองถูกไหมได้เท่าไหร่ สามคูณลบสอง อ่าเห็นไหมเขาย่อใช่ไหมเขาไม่ให้เราโดยตรงถูกไหมครับดังนั้นก็คือเป็นสามนั่นเองอ่ะดังนั้นข้อที่เหลือลองฝึกทำดูนะครับ ลองฝึกทำดูนะ ดังนั้นเนี่ยข้อสามลบสิบห้าบวกในวงเล็บวงกลมคูณ b มีค่าเท่ากับห้าคูณลบสิบสามอ่าคูณด้วยในวงเล็บลบสามบวก b นั่นเองดังนั้นเนี่ย ในวงกลมจะเป็นค่าเป็นอะไรแล้วก็ข้อที่เหลือลองฝึกทำดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเฉลยกันนะครับแล้วเราจะตามด้วยโจทย์ปัญหาเนาะอ่ะลองดูลองดู แป๊บนึงนะ